อันนี้ map วิ่งไล่แปะ ตัวดิเมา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  เมาหาย อ้าวด่านนี้ hot potato อ๋อ hot potato การระเบิด รอประมาณนั้น วุ๊บวิ่ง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  ผี ผีไปแล้ว กดสไลด์เลยก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่แหละ อันนี้คือเป็น ซื้อเอ้ยคลาสสิกเลย คลาสสิกซื้อแล้วมันทำอะไรได้ อันนี้ดีกว่า ถ้าคลาสสิกเลย ตัวคลาสสิกจริงด้วย เป็นนูบเลยอ่ะ เป็นเหมือนเดิมดีกว่าเป็นตัวเดิมดีกว่า อันนี้ นี่แหละ คลาสสิกมันตัวโน้ตชัดๆโอ้ คลาสสิกมันตัวโน้ตเลย รออีกทีหนึ่งทีเนี่ย ตามเรื่องเนี่ย คือไง hot potato อยู่ตรงนั้น รอไปจนกว่ามันจะเริ่มมาอีกแล้วนะแหละ ไปละ โดด เด็กดึง แล้วเราก็โดดไปใหม่แล้วก็ปู ก็ที่แบบโอ้โห แบบ ฟุบฟุบ โอ้ โอ้ โอ้นี่ไงเจอกันรอบเดียวอะไรดี เออทำไม infect เยอะจังอ่ะชอบ infect อ่ะเอานี่ดีกว่า โอ้ infect เอานี่ไหนเนี่ย infect ทำไมมันมีคน รอบนึง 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 รอบนึงแล้วก็ฉันกดอยู่นี่ก็จังหวะเรียบร้อย ว้าวสีเลย อะไรอะไรอะไร จะเริ่มแล้วอะไรกันมันจะได้เป็นอะไร infect ชนะไม่ชอบ infect อะเป็นยา เป็นซอมบี้ ขึ้นข้างบน อูรันเนอร์โอเคข้างบนจากซอมบี้ ซอมบี้อยู่ไหนอะ ซอมบี้อยู่ตรงไหนเอออยู่ไหนวะซอมบี้ ไม่มีอะไม่เจอค่ะ อยู่แถวๆนี้แหละอาจจะปลอมตัวเป็นเพื่อนเขา สีเลือดสีฟ้าอาจจะอาจจะ ใครเป็น infect อะอยู่ไหนอะ เช่เดี๋ยวก็แพร่กระจายไปเรื่อยๆนี่สีฟ้า runner หมดเลยนะ นี่ runner นะ infect อยู่ไหน ไม่มี infect หรอ ไม่เป็น infect นั่นไงเมื่อกี้ เมื่อกี้เจอแล้ว อยู่ไหน infect เมื่อกี้ ตรงไหนมันก็แพร่กระจาย อะไร อะไรเนี่ย โอ้ยก็ดีอ่ะก็ดี เข้าปล่องไฟ infect infect ว้าย infect infect อ่ะ infect จะใครไม่ได้เลย ไม่ว่า infect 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 อ่ะไม่แปะ ไม่แปะเลย เฮ้ยมาแล้ว ว้าว จริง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  อะไรเนี่ยทำไม infect วิ่งหนี runner อ่ะ infect วิ่งหนี runner เฉยอ่ะ โอ้โห infect มันแปลกๆนะ infect ปกติมันต้องไล่ไม่ใช่เหรอ infect หนี runner อะ ทำไม infect มันหนีหนี runner มันแปลกๆ infect หนี runner แปลกๆเลยนะ infect มันหนี runner เขาเขาทำกันอย่างนั้นเหรอ infect หนี runner เฮ้ยใช่หรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ ยืนนิ่งๆไม่เป็นไรเลยเนี่ย infect เขาอยู่ไหนเนี่ย infect อยู่ไหน infect หายไปแล้วอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะนักวิ่งเหรอ นักวิ่งเป็นแชมป์ อย่าปาใส่เพื่อนชัวร์ จ๋า วอบูบู เย้ตกใจหมดเลย ว้ายเสกเยอะจังเลย จ๋าจ๋าจ๋า จ๋าจ๋า infect แพ้ฉันให้ได้ดิ ว้าวว้าว อย่างนี้เว้ยยังไม่เสร็จชนะว้าย infect infect เยอะ infect หมดคนที่เข้ามาใหม่ว้าย เราเอา runner วิ่งหนี infect วิ่งไม่โดนฉันหรอก ขึ้นกระโดดไปมาแบบนี้แหละลุกง่ายสุดแล้ว พวก ลากลงลากว้ายไม่โดดอะ โดดดึง แล้วก็โดดกลับมาแล้วก็โดดอย่างนี้ชนะแน่นอนว้าย infect ไม่แพ้ infect แพ้ runner ชนะ ชอ อุจอ อย่าง อะไร เจ็บมาเร็ว แล้วนะ วาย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  เออเอาหมดนี้แหละสิ โอ้ยคนเลือกตรงตรงถ้ามัน วายวายวายจ้าวจะจะจะ กูชนะแล้วอ่ะทำไมรอบแรกมันมี infect หนี runner runner หนี infect ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยอ่ะว้าวหมวดนี้แล้ว เกมอะไร มาดูกัน เออเลอเออเลออะไรนะ จะเดือดเดือดตื้อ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  โอ้อะไรนี่ไปแล้ว มาไหนเนี่ย มานี่นะ โอเค มา คลาสสิกคลาสสิกดีกว่า เออ free for all อย่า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 เอา free for all เอาคลาสสิกดีกว่าคลาสสิกดีกว่า รอบนี้เราจบแล้ว รอบนี้รอบสุดท้ายแหละ ชอ วันนี้ runner เอ้ยไม่ใช่ infect infect วันนี้ infect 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 สู้ runner ไม่ได้อะ runner runner เก่งกว่า infect ว่ะ อย่ามั่วมาดิมาดิ basic โลพีเอ็นจี สี่วิสามสอง หนึ่งศูนย์เอ้ยอุทิกเกอร์ผู้ไล่ไป ไม่โดนเนี่ยเฮ้ยทำทำไมไปไม่โดนวะ ไปดิไปไม่โดน ไปไปไม่โดนเออเรียบร้อยกดแปะดู วิ่งไม่อยู่ ว้า จุกหลบว้าจุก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 มาดิ อย่าอย่า เรียกทิกเกอร์วู้นี่มา ไม่ไม่ไม่แปะ ไอ้นี่ไอ้นี่ ไอ้นี่ที่ฉันแปะมาแต่แต่มันแปะยากหรือแปะได้ มีกันละมีอยู่แหละ วิ่งแหละมีอยู่แหละ มันดิวิ่งวิ่งไล่แปะแปะฉันได้แปะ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 ดีแปะดีว้าแปะไม่ได้แปะไม่ได้ จุกแบบ อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่นี่ วู้ วู้มีขอด้วย มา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 เลยมามามาเลยมาเลย ไปกัน ไปกัน ฮ่า กลัวเรียบร้อย แตกไปหนึ่งเออเอาไม่ใช่ วิ่งหนี เราไม่ได้เป็น ไป อยู่ดี ทำไมนี่มันไล่เราว้าวไม่โดนหรอก วู้วู้ คิ้วนะคิ้วปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บโดดกลับ ว้าหล่นลงข้างล่างเลย อุ้ยอุ้ย อุ้ยเฉียอุ้ยโอ้อุ้ยอุ้ย คิดว่าดักจะก็ได้ก็ลองดูดิโอ้ไม่เดินไม่เดินไม่เดินอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ้าว เอาได้ดิเอาได้เลยเอาได้มามาเดี๋ยวสี่ห้าวิสี่ห้าวิ ไม่ไม่ใช่ไปได้หรอก ตกไปหมุนเลยแล้วกัน อยู่นี่เว้ยดาวโดดลงมาล่าง มาดิไม่เห็นเห็นไม่เห็นยากเลย easy มาก ง่ายง่ายมากว้าวดีแปะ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  trigger ไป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  ไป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 ว้า ไปโดนอ่ะอยู่ที่เว้ยว้าอยู่ที่เว้ยไปไหนไปไหน ไปไหนฉันแปะแปะเลย เจ็ดหกห้า สี่สามสองหนึ่งไป ไอ้ แปะได้ไงอ่ะศูนย์จุดหนึ่งวิไม่ต้องหนีแล้วมันหมดเวลาแล้ว หนีทำไม มันแปะปั๊บพอดีเลยอ่ะ เอาละ บ๊ายบายคลิปแบบแค่นี้แหละ